สบายดีเด้อ สวัสดีพี่น้องใน FC ว่าสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับNongLat และก็ไอ้คำแซงคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อ
สิมาขี่รถดินมื้อนี้พี่น้อง
ไก ไปเห็นขี่รถอีกแล้วพี่น้องนะกา เมื่อนี้เนาะได้ออกมาเมื่อค่ำแต่เมื่อวานนี้ออกมาทางแต่ว่านี้เนาะ
แม่น
กา สิไป ตลาดพี่น้องเนาะตอนเช้าพี่น้องตอนนี้ก็6
ไปตลาด
โมงพี่น้อง6 โมง 18 นาทีเนาะ6 โมง
เอาลูกไปอุ่นเครื่อง
ใกล้ๆนี่นะพี่น้องเนาะ บ่เปลืองน้ำมันดอกแต่ว่าก็เลยอยากอุ่นเครื่องรถแน่พี่น้องเนาะก็เลยขับรถไปซะ
เออ ว่า มี
เพราะ
หลายคนบอกกันแน่เนาะ
ว่าเห็น
ว่า
FC มินมาบอกว่า
เออ
รถหันพยายาม
สตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทเครื่องยามเช้าเนาะ
2-3 มื้อสตาร์ทเทื่อหนึ่งก็ได้
2-3 มื้อสตาร์ทเทื่อหนึ่งเนาะเฮา
บ่ให้จอด
บ่ต้องจอดทิ้งไว้ด้นน่ะนะกับแจ้งก็เลย
เออ เพราะว่าเขาเห็นเราอยู่ไร่อยู่นาได้นะ
เอาก็เลยว่าอุ่นเครื่องลูกซะมื้อนี้
เออ เออ
หน่อยนึงเนาะ นี่แหละพี่น้องก็เลยสิพาNongLatไปตลาดบ้านบึงไส้พี่น้องเนาะ ตลาดบ้านใกล้เคียงเท่านี้แหละ ตลาดยามเช้าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือว่าแล้ว6 โมงเนาะ6 โมงนิดๆพี่น้อง
ลงไปว่าเป็นหอนเลยเนี่ย
เนี่ย
เออกำลังว่า ใช่
เรามีงานเนี่ยวะ
งั้น ยังดูบ่ เออ กา
อยู่บ้านบึงไส้เนาะ
เออสิซื้อหมากใหม่เนาะมา ตอนปูนำว่าเขาละไป
เนาะบ่ทันได้ซื้อมาตอนแล้วเนาะโต เฮามาข้อพาNongLatมาข้อเขาเจ้าอันนี้พี่น้อง เราเอาหายเป็น จักรว่าจักถางเป็นช่องทางบ่เกือบช่องทางเนาะ
กลัวนะไหม
เขาซ่านหั่นนะ
เออ
เขาเป็นข้าวเจ้าเนาะลายเติมเนาะ เดี๋ยวเราไปรอเบิ่งใหม่เนาะคันนี้เราก็สิซื้อมาตอนนะปูเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ซื้อแนวมากินเลยพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้
ตลาด
อ้ายๆน้องๆคำแสงสิพากันไปซอยกันไปเลื่อยไม้เฮ็ดเถียงเนาะ
เออ
ก็เลยว่าสิซื้อแนวไปกินเลยพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันพี่น้องเนาะ อยู่ตลาดบ้านบึงไส้พี่น้องเป็นตลาดใหญ่หรือตลาดน้อยก็ไปเบิ่งกันเนาะ
ไป อู้แดด แดดแห้งอีนี่พี่น้องเอ้ย
อะไรพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็มาฮอด ตลาดบ้านบึงไส้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง่
แม แต่เฮาแวะไปซื้อแมสก่อนเนาะป้องกันไว้
คนหลายๆพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้มานี่ด้นแห้งเลยได้ บ่ได้มาลิ้นเนาะตั้งแต่พู้น ตั้งแต่ช่วงดำนาตอนนั้นบอก
ถ้ามาบัดใด
บ่พาแวะมาซื้ออันพาเจ้าแล้วมาซื้อรอบสุดท้ายเนาะ
อะไร
มาซื้อ ซื้ออันนั้นข้าวเปียกข้าวปลาตอนนั้นเด้นำอันหมู่ก็อยู่เจ สาวตอนนี้เราก็สิพากันเข้าไปเลาะเบิ่งเนาะว่าเฮาสิได้หยังพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันไป
เป็นหน่อย
นี่ก็ใครคู่เท่าไหร่ 13ฮะ 13 โอ้13,000
อ่าค่ะ
คือกันนั่นแหละเอาตัวนั้นมันหลอกก่อน
ถ้าซื้อไปมื้อวานนี่เห็นคู่15,000
ตัวนี้ได้สัก นี่ก็ได้ ไปพี่น้องเขาไปรอทางไหนเนาะตอนนี้เขามารอซื้อมาซื้อแวะซื้อหัวอาหารเป็ด หน่อยเนาะ แต่จังสิเขาไปรอเบิ่งทางไหนปะ เบิ่งถนนพี่น้อง ทางย่าง
ยาปัวกระเพาะอักเสบ อักเสบลำไส้ ริดสีดวงลำไส้กระเพาะเส้นประสาท กระเพาะทุกชนิด ยาปัวปรงคอไข่ ปรงเส้นปรงทุกชนิด ยาปัวกำลังอักเสบนิ้วกระหลัง นิ้วเหี่ยวนิ้ว
หยุด นี่พี่น้องเขาก็ไปซื้อศีลเนาะ ซื้อศีลซื้อข้าวปาดแล้วก็ซื้อผักซื้อ หลายอย่างเติบไป รอต่อพี่น้องละไข่ไข่มดแดง จุดจีแมงจีรอพี่น้อง ฮะ ไป มาเลยเอาเมื่อกินกับข้าว นี่เราตลาดบ้านเมืองไชพี่น้องเนาะก็เป็นตลาดเสาพี่น้อง เป็นตลาดเสาเนาะ นน เอาพี่ หม้อนี่อยากลืม นี่แต่อยากลืมได้เลย มีผู้สาวเนาะพี่น้อง
เชี่ยวชาญยาพื้นเมืองลาว ท่านหมอสีขัน สีจันทอง
มาไปซื้อเครื่องNongLat เพิ่นสิเฮ็ดหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะ
เพาะลำไส้
สิซื้อไปเลี้ยง
อักเสบ
คนงานพี่น้อง <laughs> คนงานอยู่บ้านเฮาพุ่นแหละ
ยาปิ้นปัวอักเสบ นิ่วตรงเหนียวและนิ่วตรง
นี่
ยาปัวตับอักเสบ ตับบีตับซี ยาปัวโรคเบาหวานธรรมดาโรคเบาหวานแปรเปื่อย ยาปัวประสาทลอยมือ
มันก็สิเปื้อนในพี่น้องทางบ้านนอกเฮาเนาะ
ทุกสิ่ง ลูกโป่งลูกทุกสิ่ง ยาปัวอักเสบปอด ยาปัววัณโรค ยาปัวโรคข้อ
NongLat เพิ่นซื้อผักซื้อหยังนี่แหละเนาะ
ยาปัวมิโซ
ซื้อผักบุ้งพี่น้อง
ปัวความดันเลือดสูง
มันหาได้อยู่มันหาลอยมันบ่ได้
เจ้ายังก็ได้กระดอกเอาซองห่อก็พอ คนหลายหลายพี่น้องเนาะยามเช้าพี่น้อง ยามเช้าก็สิคนหลายๆแน่ พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ได้ออกมาแต่ตลาดเลยพี่น้อง ก็ซื้อหลายอย่างอยู่พี่น้องเด้ มีผักมีหมูมีขนมมี หัวอาหารเนาะ NongLat เพิ่นมัก แล้วก็ลูกชิ้น
ว่าอาหาร
อ่ะ ก็หัวอาหารเนาะแม่นบ่
ว่าอาหาร
ก็คือสิเอา หมูไปเลี้ยงคนงานอยู่บ้านนะเนาะ พี่น้อง
อันนี้ห้ามบ่ซื้อบักเกียงไปให้แม่บ่
ใช่เมื่อกี้
แบ่งไปตาม
ฮันเดไปเสือเขาเดียวไป
เบิดแล้วพี่น้อง เบิด200,000ปลายแล้ว
ไปเสือเขาเดียวเมื่อให้แม่ เสือมาเกี่ยงเมื่อให้แม่กันเนาะ มาเงาะเด้อเว้ย เขาอยากมาเงาะ แม่ให้มาเกี่ยงคอยกินมาเงาะ
บ่มีเงิน แต่ของที่บอกอยู่เท่านั้น
นี่มาเงาะ
เออ นั่นแหละ
มาเงาะได้โลเท่าไหร่
ที่ไหน นี่พี่น้องตอนนี้ค่ะก็ได้กลับแล้วพี่น้อง ไปกาไล่มาเกี่ยงไปฝากแม่ยาเนาะเกี่ยงก็แพงแพงพี่น้องของเดี๋ยวนี้ โอ้บ่ให้เบ้าเดินนะ เงินเดือนล้านหนึ่งซื้อเครื่องเป็นเงินบาทพี่น้อง
โคตรแพงทุกอย่างแพงเลยพี่น้อง
เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เงินเฟ้อแห้งอะไรเนาะ
เงินเฟ้อเฟ้อมันเฟ้อ
เงินเฟ้อแห้งอะไร เงินเฟ้อแห้ง
แบบ หาเงินนำก็บ่ทันนะ เงินเดือนล้านหนึ่ง ซื้อเครื่อง มื้อหนึ่งเบิด เอ๊ะขนาดละอดอดอดแน่ด้วยนี่ข้าจะกระซื้อแบบ พวกเครื่องนงแน่แล้ว เงิน3-4 แสนพี่น้องเอ้ย เขามาไหลของบ่กี่อย่างเลย หนักกว่าในเมืองอีก
กะยามัน จม ไปพี่น้องเราก็จะได้เดินทางกลับเนาะ กะ มื้อนี้ก็พา เด็กๆเนาะแล้วก็ NongLat สิพากันกลับพี่น้องพาเพิ่นมาเล่นตลาดเช้าพี่น้องเนาะบ้านบึกไส้พี่น้อง
มาแบบนี้มื้อหน้าบ่ต้องชวนกันเด้อ
ให้สู่
เจ้า
เด็กแต่เด็กๆเฮ้ยเฮ้ยไปตลาดเลยเฮ้ย
อ้าวก็คิดว่าสิซื้อของไปอันนี้เนาะ
ปลุกเฮาก่อนได้ อะไรพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเจอกัน EP หน้าเนาะ
บ๊ายบาย
สำหรับ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง